สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ดูจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดในประเทศไทยได้มีการเฝ้าระวังมาอย่างต่อเนื่อง โดยพบสายพันธุ์ BA.4 BA.5 ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้มีการตรวจแบบเร็ว พบ2สายพันธุ์ย่อยดังกล่าวแล้วหลายราย สำนักข่าว INN ได้สัมภาษณ์นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ได้ระบุถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังจะกลับมาระบาดในระลอกใหม่ว่า ทางจังหวัดได้เตรียมรับมืออย่างเคร่งครัดทั้งในเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ อุปกรณ์และยาต่างๆ ประกอบกับเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็ม 4 ให้กับกลุ่ม 607 หรือผู้สูงอายุ อีกทั้งยังได้ส่งเจ้าหน้าที่ลุยเคาะประตูบ้านด้วย ซึ่งจะดำเนินการควบคู่ไปพร้อมกับมาตรการ DMHTT ขณะที่ล่าสุดสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่นั้นก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น เพราะยอดผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการหนักหรือยอดผู้เสียชีวิตเป็นศูนย์ ทางนี้ยังพบว่าภาพรวมประชาชนยังคงปฏิบัติตามหลักสาธารณสุข และไม่ได้มีความตื่นตระหนกในโควิดสายพันธุ์ใหม่มากนัก อาจสืบเนื่องมาจากในพื้นที่ยังไม่พบคลัสเตอร์ใหญ่ๆ ประกอบกับได้ส่งทีมควบคุมโรคเข้าไปให้ความรู้เด็กนักเรียนในสถานศึกษาด้วยเช่นกัน อีกทั้งยังมุ่งเน้นพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไป เนื่องจากปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นทางจังหวัดจึงได้เฝ้าระวังพร้อมรับมือครบวงจร ทั้งในการระบาดของเชื้อโควิด -19 และความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่อไป นอกจากนี้ทางสำนักข่าว INN ยังได้สัมภาษณ์นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ได้บอกถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังจะกลับมาระบาดในระลอกใหม่ว่า ขณะนี้ทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ ทั้งในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ เตียงรองรับและยาเวชภัณฑ์ต่างๆ โดยภาพรวมพบว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นยังไม่ได้ตื่นตระหนกหรือเกรงกลัวโควิดระลอกใหม่มากนัก เพราะสถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งร้อยเอ็ดก็ยังคงเร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 ต่อเนื่องด้วย พร้อมกำชับให้เฝ้าระวังและทำตามที่ศบคกำหนด ขณะที่สถานศึกษาต่างก็เริ่มตื่นตัวมากยิ่งขึ้นภายหลังจากกรุงเทพมหานครได้เกิดคลัสเตอร์โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ติดเชื้อโควิดไปกว่า 700 ราย ส่งผลให้มีการเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนักเรียนต่อเนื่อง รวมถึงทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่เข้าไปให้ความรู้เพิ่มเติม ประกอบกับแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังในทุกสัปดาห์ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่มีใครฟันธงได้ว่าโควิดระลอกใหม่นี้จะรุนแรงกว่าเดิมหรือไม่อย่างไร ดังนั้นทุกพื้นที่จึงได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วน เตรียมพร้อมรับมืออย่างเคร่งครัด และกำชับประชาชนปฏิบัติตามหลักสาธารณสุข โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยให้ครอบคลุม 100% ต่อไป